ใหญ่ใช่ไหม
นะ
โฟกัสมันก็ติ๊กติ๊กแล้วนะผม
พอหลังจากที่เราเซตหน้าเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ ผมดูผมนิดนึง เนี่ยถ้าเล็มได้เล็มซะก่อนเล็มให้มันเรียบซะก่อน วิธีการเล็มโคลน นะครับโคลน อาจจะใช้โคนเข้มก็คือโคนอะไร โคนคมไปเลยนะครับนะ ดีๆหน่อยใจเย็น
ถึงเรื่องรู้จักถ่ายไงแต่ไปเคลียร์กันเอง
ให้มันออกเสียงกัน เดี๋ยวเวลาเราทำต่อหรือตัดต่อ มันก็จะไปยุ่งวุ่นวายกับเนี่ย ผมจี้โดเดทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นใครไม่ตัดผมมาให้ผมถ่ายผมตัดผมให้หมด จะเอารองทรงหรือเอาอะไร
ทำไมรูปที่ขวาต้องเป็นฉากสีน้ำเงินนะครับอาจารย์
จากสีน้ำเงินเนี่ยมันพัฒนามาจาก blue screen จากนั้นคนที่ออกกติกาเนี่ยมันไปติดคำว่า blue screen ไง มันก็ให้ใช้สีน้ำเงิน
ก็เลยเป็นมาตรฐาน
ใช่มันก็เลยเป็นมาตรฐานตามมา เวลาถ่ายต้องใช้ blue screen นะ ผมเคยถ่ายแล้วก็ ไปใช้อะไรนะ ควันสีควันบุหรี่ มันตีคืนมาว่าใช้ไม่ได้
สีเทาเนี่ยครับ
พอเสร็จปั๊บเราเคลียร์ทั้งหมดแล้วนะครับนะเราก็มาใช้เปิดสูตรขึ้นมาตัว ฉะนั้นเดี๋ยวอันเนี้ยนะเดี๋ยวอันเนี้ยนะ อันเนี้ยเดี๋ยวคุณมาเอานะครับ
ครับ
ตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3นะ เปิดสูตร นะสูตรผู้ชาย
อ่าฮะ
นะครับสูตรผู้ชายแต่นี้เราไม่รู้ว่าสูตรอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าเปิดใน Photoshop เนี่ยมันมองไม่เห็นหรอกนะแล้วก็มาดูในนี้ก่อน
อ๋อ
ACD ก่อน ว่าเราสูตรอะไรแล้วเราจะได้จำเบอร์ไว้
สวยจัง สวยจัง
แล้วกล้องน็อกอีกเหรอหรือไง
อืม
น้องอีกแล้ว
นะ
บอกแล้วซื้อพวงมาลัยมาไหว้ห้องนี้ไม่ดี
ซื้อกล้องใหม่ง่ายกว่าครับครู
เอาซื้อกล้องใหม่ง่ายกว่า
ครับ
ซื้อน้ำแดงถวาย
อือหือ
เนี่ยคุณจะเอาแบบไหน
กล้องทุกวัน
ไถแดงเลยครูคิด
เนี่ยคุณก็เลือกมาอันหนึ่ง
นี่ ด้านหลัง
นะตอนนี้คุณอย่าลืมว่า background ข้างหลังนั้นมันสีน้ำเงิน
อ๋อ
ใช่ไหม ก็ต้องไม่เอาสีนี้ก็ต้องเป็นสีนี้
อืม
เนี่ยหรือสีนี้ก็ได้
ขอให้มันตัดกับพื้นหลัง
เทาเทาเออเทาเนี่ยครู
สีนี้นะ
ครับครับ
สีนี้ก็ 001 นะครับโอเค001นะฮะ
001 เลยอ๋อเดี๋ยว
แล้วก็มา
โอ้หล่อเว้ย
เลือก001นะครับ001นะเปิด เรามันเปิดได้หนึ่งเพราะว่ามันเป็นไฟล์ PSD ที่หนักกว่าไฟล์ JPEG ปกติ โอเคแยกมันออกมานะครับนะแยกมันออกมานะ คุณปรับตรงนี้นะ move นะครับนะคลิกตรงนี้ทีหนึ่งขยับ เนี่ย
อืม
ขยับนี่ ใส่เข้าไป
อือหือ โอ้โหพอดีเลย
อันนี้ ไอ้นี่ไม่ใช้แล้วนะครับ
ก่อน
ปิด
ปิดไปเกะกะนะ เนื่องจากว่าตัวมันเล็กสูตรมันใหญ่
อืม ย่อ สูตร
Edit Free Transform นะครับ เส้นทะแยงมุมชิด
อืม
ขยับ เนี่ยค่อยๆทำ ขยับ ประมาณนี้
อืมโอ้โห ไปเมืองนอกได้เลยคิด
คนที่อะไรหลอกใช่ไหม หลอกกูได้ไง ค่อยๆขยับขยับไปดีนะครับ ค่อยๆขยับ สั่งการมา ทำน็อกเอาบัฟฟาโลออกก่อน อ่านหลายอันแล้วมันงง อยากอีกนิดนึง แต่นี้ถ้าเกิดถามว่าขยับตรงนี้ได้มาได้แต่ว่าเป็นไง เนี่ย นิดหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าเยอะไม่ได้ถ้าเยอะปั๊บ
อืม
โอกาสเสียเยอะใช่ไหม ทำไมถูกมันก็ใส่สูตร เช็คนิดนึงว่า เนี่ยเนียนไม่เนียนเนี่ยไม่เข้าเห็นไหม คุณก็ขยับ
ค่าจ่ายกันแค่นั้นน่ะ
เห็นไหม
อืม
ไหนอะไหนนะ
ครับ
แต่มันเป็นการทำสอง layer ขึ้นมาซ้อนกันเฉยๆนะครับเป็นสอง layer ขึ้นมาซ้อนกันเฉยๆนะ พอหลังจากเสร็จปั๊บนะฮะคุณก็รวมเพราะตรงนี้เป็นสอง layer นะคุณรวม layer ซะก่อน นะครับ Flatten Image หรือจะมารวม layer ตรงนี้เหมือนกัน Flatten Image เหมือนกันก็ได้นะ ปั๊บมันก็จะเป็นอันเดียวกันละเป็นอันเดียวกันละนะครับ เราจะทำรูป1นิ้ว ให้คุณไปที่ Action ถ้าไม่มี Action ตัวนี้ให้คุณเลือก Action จาก Windows นะครับนะนั้น Action ตรงนี้นะครับ Action ตรงนี้ เอาโลโม่ออกไปก่อนเกะกะ นะ Action ตรงนี้นะครับคุณโหลด Action โหลด Action โหลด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  Action นะครับมันก็จะไปอยู่ในไฟล์ที่ผมให้เนี่ยก็คือ Action and Suit เนี่ยนะ1นิ้ว
อือฮึ
โหลดเนี่ยเกิดตรงนี้ขึ้นมา เปิดตรงนี้ขึ้นมา แล้วใช้ตัวนี้ไอ้นี่ก็จะให้ใช้ละ พอคลิกปั๊บคลิก เอาละตัวเนี้ยเราก็มาทำให้มันพอดีชนกระสาบไหลพอดี
อืม
ชนกระสาบไหล นะสายตาอยู่ที่เส้นที่หนึ่งเห็นไหม
ครับ
เนี่ยสายตาอยู่ที่เส้นหนึ่งโอเค เสร็จละ1โหล
ฮะ
อือหือ
โอ้โห
แวบเดียว
เร็วปันวอก
แวบแวบเดียว
จาก 150
ได้150 บาท
กระพริบตา2 ที
เสร็จปั๊บคุณก็ save as save as เป็นอะไรก็ว่าไปเข้าใจป่ะ นะถ้าเกิดจะทำ2นิ้ว ถ้าจะทำ2นิ้ว อันนี้ปิดไปก่อนนะครับกลับมารูปเดิม นะครับกลับมารูปเดิม
รถ
history crop โอเค เอาสูตรขึ้นมา
อืม
flatten ละพอ flatten ปั๊บ layer จะเหลือตัวเดียวโอเค ที่ตัว action นะครับ
โหลด
โหลด action
2 นิ้ว
2 นิ้ว2นิ้วจะได้4รูปต่อแผ่นฉะนั้นโหลหนึ่งคุณต้องทำ3แผ่น นะครับ คลิกตัวนี้ เปิดแล้วแล้วก็ทำ continue ก็เหมือนกับเมื่อกี้คล้ายๆกัน จัดให้ได้ระดับ นะชนสาบ เนี่ยสาบไหลชนสาบไหล โอเค เสร็จ1 นิ้ว4รูปจบ
อืม
แค่สอง
คุณก็ไปปริ้นเพราะนี่คือ4 คูณ 6
อืม
เนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่คือ4 คูณ 6 4 คูณ 6 300 พิกเซลต่อนิ้วเท่ากับ อะไร
โปสการ์ด
เท่ากับที่ร้าน
ที่ร้านครับ
ก็คือ300พิกเซลต่อนิ้วเหมือนกันเข้าใจป่ะคุณก็เอาเนี่ยไปปริ้นได้เลยไปปริ้นขนาด4 คูณ 6ก็คือเท่านี้แล้วคุณก็มาตัดก็จบแล้ว
ครับ
คุณก็ได้รูปใช้งานถูกป่ะ
ครับ
อืม
พอนั้นเสร็จปั๊บนะพอนั้นเสร็จปั๊บคุณก็มาพิจารณาดูว่าจากรูป1 นิ้วจากรูปใส่สูตร จากรูปใส่สูตร history เดี๋ยวนะ
เจ๋งมาก
มันสุดท้ายอยู่ที่ fitted image ถูกป่ะ
ครับ
จากรูปใส่สูตรคุณจะต้องทำรูปไข่ เอาละทำรูปไข่รูปไข่นะ ตัวนี้นะรูปไข่นะตัวนี้นะ ครับ ขีดจำกัดเนี่ยมันจะอยู่ที่สูตรที่คุณติด นะ หัวไหล่หัว ได้ยัง ยังนี่ยังเล็กอยู่เนี่ยไอเนี่ยต้องถึงสาบพอดี ทำไม ต้องถึงสาบ
อื
ได้ไหม
ม
โอ้โห
หล่อมาก
โคตรหล่อเลย คนหาอะไรวะ Select invert เมื่อกี้เรายังไม่ได้ invert มันจะเลือกตรงนี้พอ invert ปั๊บมันก็จะเลือกตรงนี้ถูกป่ะ
ครับ
นะ พอเลือกนี้เสร็จปั๊บ คุณก็ image adjustment นะครับอาจจะใช้ brightness contrast ก็ได้ ดึงให้มันขาวให้หมด ดึงให้มันขาวให้หมดก็ถ้าเกิดมันยังขาวไม่หมดก็ยังไม่ต้องตกใจคุณก็ดึงอีกทีหนึ่งนะคุณอาจจะไปดึงที่อะไรก็ได้ที่ทำให้มันขาวตัวนี้ก็ได้ ขาวจั๊ว
อืม
ขาวยัง นะครับ ตรงเนี้ยไอ้ขอบพวกนี้มันคม เนี่ย คมไหมคมเป๊ะเลย
คมคมกริบ
ต้องนำให้มันไม่คม วิธีการก็คือ select นะ invert อีกทีหนึ่งมันก็เลือกตรงนี้แล้ว นะ แล้วไปที่ตัว select modify border ตั้งค่า border ตรงนี้เท่าไหร่อย่างที่ว่าลองสุ่มที่40ก่อนดิ เนี่ยมันได้ไหม นะครับคำว่าได้ไหมเนี่ยผมก็ขยายดูเนี่ย โอเค นะครับเสร็จแล้วคุณก็มาเข้า filter blur เบลอขี้เมา Gaussian blur
อืมขึ้นเลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณก็ขยับตรงนี้ว่าเนี่ยคุณจะให้มันเบลอไม่เบลอเท่าไหร่ อันนี้พอดี
อืม
อันเดิมใช่ไหม
ของกิฟ
นะเนี่ย ให้มันเบลอ นะครับ ให้มันเบลอให้มันเบลอให้มันเบลอโอเคเนี่ยมันก็จะเป็นรูปนี้นะ
ครับ
เสร็จปั๊บ นะ select deselect เบลอละ ตอนนี้เราจะทำยังไงให้ไอเนี้ยมันได้6 คูณ 9เพราะว่าไอเนี้ยมันลอยตัวอยู่ถูกป่ะ มาที่ crop นะครับ crop นะ มี6 คูณ 9ไหมมี2 คูณ 3เห็นไหมมี2 คูณ 3จาก 2,000 จาก2เป็น 2,000 จาก3เป็น 3,000 ก็คือ6 คูณ 9ถูกป่ะ
ถูกครับ
นะ คุณก็จัด ให้มันเกือบชิด นะ ให้มันเกือบชิด เห็นไหม ข้างบนล่างบนล่างบนล่างต้องเท่ากันซ้ายขวา ต้องเท่ากัน กดเครื่องหมายถูกปึ้ง เสร็จแล้ว
เจ้าเหรอ
เนี่ยเสร็จแล้วคุณก็ save นะ save as save หาที่เก็บ เสร็จ
ส่งแล้วครับ
สงสัยไหม มีใครสงสัยถาม
สารแบบอ่ะ
มีใครสงสัยถาม